สวัสดีครับวันนี้ผมกลุ่มมาม่าไม่มาม่าครับ
สวัสดีครับ
ผมจะมานำเสนอวันนี้เมนูมาม่าไข่ตุ๋นครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็มีสามนี่อะไร
มาม่า
นี่
ไข่ครับ น้ำสต๊อกครับ แล้วก็หมูสับหมูสับ
อ่า ส่วนเรามาเริ่มวิธีทำกันเลย
อ่าครับ
ก่อนอื่นเราก็ผสมไข่กับน้ำสต๊อกเข้าด้วยกันเพื่อให้ไข่มันนุ่มนะครับ
ตัว L อ่ะ ไม่ใช่ตัว J อ่ะ T กับไอ้ตัว L อ่ะ
เทแม่งไปเลยครับ
ไม่ใช่ตัว J อ่ะ
น้ำสต๊อก คนเลยครับสาม
เอาละครับ คนครับ เออมาเอามาคนข้างล่างดีกว่า
ทีนี้ต่อไปเราก็จัดการเตรียมหม้อรอเลยนะครับ ทำการตั้งหม้อ หม้อจะตกไปไหน
ไม่ตก
คุณสามเสร็จยังอะครับ
เสร็จแล้วครับ
ผมให้คุณนานแล้วนะ
อ่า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 
คุณเทใส่เลยครับ
โดนเจอยัง
ครับ เราจะเทใส่หม้อเลยครับ
ตัว T ตัว L อ่ะ
ใส่เลย อ่า ทีนี้เราก็ทำการใส่มาม่าและหมูสับลงไป
เฮ้ยหรือ อยู่บ้านวะ
โอ้
บ้าน
อืมอย่างรวดเร็วครับ
เรา
คนให้เท่ากันนะครับ
จะคนเอาดิ
อืม
อยู่บ้านตรงกลางหรือเปล่าวะ
อ่า
ลืมอ่ะ
เป็นไข่
ผมนี่หิวเลยนะครับเนี่ยตอนนี้
คุณสามขอน้ำเพิ่มหน่อยนะครับ
เอาครับ
สรุปวาอยู่บ้าน
เปล่าอยู่นี่ครับ หลอกเล่น
เทเข้าไปเลย
เทแล้วนะ
ไปเลยครับ
แล้วมึงเหลือเวลไอ้เวลสามสองใช้อ่ะ
อืม นั่นแหละ
คนนะครับ ไม่อะไรมากครับ เราแอบทำบนหอ
น้ำใส่ฟรี
น้ำไฟฟรีครับ อย่าไปกลัวครับ
เฮ้ยกูเจอแล้วเว้ย
หลังจากคนส่วนผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ทำการปิดหม้อ แล้วก็รอ ประมาณ สามสิบ นาทีครับ ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วครับ เราก็มาดูไข่กันนะครับ นี่
ไอ้สัส
เสร็จแล้วครับ
คือตีพี
โอเค <laughs> ครับ โอเค
죽어가는 듯 보이지만 죽지 않아. 남들의 시선을 피해 결코 숨지 않아. 그런 듯이 끝까지 추락하지만 I'm alive. 더 이상 잃을 게 없어. 과거는 뒤로 하고 jump 깊이 떨어지고 있는 내 모습이 아름다워. 지금 내 자신을 하늘에 던져 난 자유로워. 이 순간만큼은 내 살아있어. I'm still alive.